กราบเรียน นายกรัฐมนตรีนายเศรษฐา ทวีสินชนชาวจังหวัดศรีสะเกษ รู้สึกยินดีและเป็นเกียรติอย่างยิ่งณพื้นที่จังหวัดศรีสะเกษในวันนี้ แต่อย่างไรก็ตามจังหวัดศรีสะเกษ ด้านป้องกันปราบปรามบำบัดรักษาและ
มูลค่าทรัพย์สินคดียาเสพติดเพิ่มขึ้นถึง 26.5 ล้านบาท มีภูมิคุ้มกันให้ห่างไกลจากยาเสพติดนำไปสู่โครงการชุมชนยั่งยืน
จังหวัดศรีสะเกษอย่างที่เราเห็นตัวเลขของเรื่องของยาเสพติดเนี่ยก็เป็นตัวเลขที่ น่าตกใจนะครับแต่ว่าก็ขอขอบคุณทุกภาคส่วนไม่ว่าเป็นฝ่ายความทหารความมั่นคงนะครับตำรวจสาธารณสุขการปกครองกระทรวงมหาดไทย ที่ช่วยกันดูแลเรื่องนี้มานะครับเรื่องของงบประมาณก็เป็นเรื่องหนึ่งนะครับเรื่องของการใส่ใจก็ถือเป็นอีกเรื่องหนึ่งที่เราต้องให้ความสำคัญเป็นอย่างยิ่ง เรื่องที่เราสามารถทำให้ผู้ที่เคยเสพนะครับแล้วก็ไม่กลับไปอีก 92% ก็เป็นตัวเลขที่ดีแต่ว่าทั้งนี้ทั้งนั้นเราอยากให้ตัวเลขเหล่านี้กลายเป็น 100% นะครับ เรื่องเหล่านี้เป็นเรื่องที่สำคัญนะครับเมื่อวานนี้ผมก็เดินทางไปที่จังหวัดร้อยเอ็ดซึ่งเราใช้จังหวัดร้อยเอ็ดเป็นจังหวัดสีขาวทั้งหมดเลยนะครับโดยที่ถ้าเกิดเป็นสีขาวแล้วเนี่ยก็จะไม่มีผู้เสพยาเสพติด ตรงนี้เนี่ยถ้าเกิดจังหวัดร้อยเอ็ดสำเร็จเราก็จะโมเดลนี้กลับมาทำในทุกๆพื้นที่ เรื่องอื่นเรื่องการเกษตรเรื่องน้ำเรื่องการท่องเที่ยวก็เป็นเรื่องที่สำคัญเพราะจังหวัดศรีสะเกษเป็นจังหวัดที่ใหญ่และมีศักยภาพสูงแต่ว่า เรื่องเหล่านี้จะไม่เป็นเรื่องที่ดีเลยถ้าเกิดเรายังมีพี่น้องที่ยังติดยาอยู่เยอะนะครับก็ต้องถือว่าเป็นปัญหาระดับชาติ แล้วก็ตอนนี้เรามีการยกระดับเรื่องนี้ขึ้นมาให้มีการแก้ไขกันอย่างตรงไปตรงมาแล้วก็ถูกต้องที่สุดนะครับเพราะฉะนั้นเรื่องของการที่เราจะต้องมีการแก้ไขทางด้านการคมนาคมทางด้านการเกษตรทั้งหลายเนี่ยก็ถือว่าเป็นเรื่องสำคัญแต่ว่าเรื่องที่มาก่อนก็ต้องเป็นเรื่องของ การแก้ไขเรื่องยาเสพติดนะครับก็ขอขอบคุณท่านสสภูมินทร์นะครับที่ช่วยดูแลลงพื้นที่อย่างหนักแล้วก็ประสานงานกับทุกๆฝ่ายเพื่อนำความทุกข์ร้อนของประชาชนมา แก้ไขกันนะครับวันนี้ก็มากันครบนะครับในกระทรวงพม.กระทรวงมหาดไทยนะครับกระทรวงสาธารณสุขสำนักงบก็ขอให้ช่วยกันดูแลเรื่องนี้แล้วก็แก้ไขให้มันดีขอบคุณมากครับ
พร้อมนะคะ ขออนุญาตให้สัญญาณค่ะ 3 2 1 ค่ะ แกะโชว์ค่ะ แกะทานโชว์เลยนะคะ นี่คือทุเรียนภูเขาไฟศรีสะเกษค่ะ เนื้อละมุนหอมละไม หวานเด่นไม่เหมือนใคร ของดีแดนอีสานใต้ ดังไกลถึงต่างแดนค่ะ
ไตรมาส 4ครับไตรมาส 4สิ้นปี ครับ
สวัสดีครับสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ ผาลาโภ อหังปูเทมิสิทธิลาโภนิรันตรังพุทธังประสิทธิ ก็ขอให้ท่านนายกพร้อมทั้งคณะ จงประสบแต่ความสุขความเจริญ มีความสำเร็จในหน้าที่การงาน นึกคิดปรารถนาสิ่งใดก็ให้ความคิดความปรารถนาจงเป็นผลสำเร็จ โรคภัยไข้เจ็บไม่เบียดเบียน อายุมั่นขวัญยืนตลอดกาล เทอญ
สาธุ สาธุ สาธุ
โอภควตาธัมโมสันทิฏฐิโกอากาลิโกเอหิปัสสิโกโอปนยิโกปัจจตังเวทิตโพเวนโยหิเตสุ ส่วนตัวนี้เป็นเอกสาร หลวงพ่อจะขอ ความอนุเคราะห์เมตตาจากท่านเรื่องอาคารเรียน
อาคารเรียนอยู่ในวัดนี้ป่ะ
อยู่ในภายในวัดวิทยาลัยเทคโนโลยีหลวงปู่สวงวัดไทยรัฐ
ค่อยๆทำไปก็ได้รู้สึกแต่ละปีใช่ไหมครับไม่ต้องเสร็จนะครับ
ผมบังไหมครับ ครับ
เขียนได้หลายใบสีขาวเขียนด้วย
ครับผม
2 1
ได้รับการตอบรับนะคะจากผู้ที่มาต้อนรับท่านนายก
ให้เขามองเห็นหน่อย ให้มองเห็น ตัวไหนมอบให้นายกลูก ตัวไหนมอบให้นายกจับไว้ก่อนจับไว้ก่อนจับไว้ก่อน จับไว้ก่อน ฮัลโหล teacher มัวบิดบิด
ขอบคุณค่ะ นายกหล่อมากค่ะ
ดีพระองค์ท่านนะครับในหลวงเราในพระชนมายุครบ6 รอบ 72 พรรษาครับที่ดูหน้าที่ที่ปลูกวันนี้ 720 ต้นครับ ขอเมตตาท่านพระวินัยเมธีรองเจ้าคณะจังหวัดศรีสะเกษท่านจะให้ความกรุณาครับ ได้มาถ่ายภาพนะครับถ่ายภาพกับผู้หลักผู้ใหญ่ในส่วนของกระทรวงทรัพย์ของเราครับขออนุญาตครับเตรียมความพร้อมเลยนะครับ วันนี้ทางท่าน ผู้ว่าของเรา
ท่านนายกครับขออนุญาตนะครับตรงนี้นะครับโอเคครับ
ท่านรองอนุรักษ์ธรรมประจำจิตท่านรองชนมนัสก้อนบุญธรรมครับและก็พวกเราชาวจังหวัดศรีสะเกษครับ
จะมีการท่องเที่ยวใน พื้นที่น้ำอีกทีหนึ่งอย่างน้อยได้สร้างพญานาคขึ้นเหมือนท่านนายกได้ไปใกล้ๆนี่แหละนาคใหญ่จะขึ้นอยู่ในเขตนี้เยอะ นะขออนุโมทนา
ที่นี่ปัญหายาเสพติดก็เยอะนะครับ ทางวัดได้มีการ
เพื่อให้เขาได้ สำนึกให้ตัวเอง
กำนันให้ผู้ใหญ่บ้านอาสามา จึงขอกราบพระที่ใจ
รัฐบาลให้การสนับสนุนตรงนี้อย่างเต็มที่ไม่ว่าจะเป็นเรื่องขององค์ความรู้ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของการตลาดนะครับแต่เหนือสิ่งอื่นใด เรามีโอกาสที่ดีเรามีดินที่สมบูรณ์เรามีบริหารจัดการน้ำที่ ดีสำหรับพี่น้องทุกคน แต่ปัญหาใหญ่ของเราวันนี้ก็คือปัญหาเรื่องยาเสพติด นะครับเมื่อวานนี้ผมลงพื้นที่ที่จังหวัดร้อยเอ็ดเราจะทำให้จังหวัดร้อยเอ็ดเป็นจังหวัดพื้นที่สีขาวทั้งหมดเป็นจังหวัดนำร่องแล้วเราก็จะเอามาตรการต่างๆมาใส่ที่นี่เพื่อให้จังหวัดศรีสะเกษเป็นจังหวัดสีขาวที่ปลอดยาเสพติดครับ ศักยภาพของพี่น้องศักยภาพของการเกษตรการท่องเที่ยวต่างๆก็จะตามมาทำให้ยกระดับชีวิตความเป็นอยู่ของพี่น้องประชาชนที่นี่ทุกคนครับ พี่น้องครับ สุดท้ายเราก็ต่อสู้กันมานานเรื่องของดิจิตอลวอลเล็ตนะครับเงิน 10,000 บาท พี่น้องได้แน่นอนครับปลายปีนี้ครับ ขอบคุณนะครับก็ยินดีนะครับวันนี้มาที่นี่ก็รับการต้อนรับที่อบอุ่นที่สุดที่หนึ่งเลยตั้งแต่เป็นรัฐบาลมานะครับก็มีความอิ่มใจนะครับมีความภูมิใจนะครับที่พี่น้องให้การต้อนรับอย่างเต็มที่มีท่านสส ทุกท่านในที่นี้เนี่ย ที่มันเอาใจใส่ดูแลพี่น้องทุกคนนะครับรัฐบาลพร้อมสนับสนุนและก็ทำให้ชีวิตความเป็นอยู่พี่น้องทุกคนดีขึ้นครับขอบคุณมากครับสวัสดีครับ
นี้ในภาพรวมของ อีสานตอนล่างของเราเนี่ย
นี่คือชายแดน
ชายแดนตรงนี้ครับชายแดนนี้หมดเลยครับ
ใช่ไหมฮะชายแดน
ชายแดนหมดเลยครับ
เรื่องบนเลยนะใช่ไหม
ใช่ครับ
ครับ
ซึ่ง
ศรีสะเกษ
ลำน้ำสำคัญก็คือลุ่มน้ำคือแม่น้ำชีลำน้ำที่สำคัญคือลำน้ำชีซึ่งยาวสุดในประเทศไทยครับยาวกว่าครับก็เริ่มมาจากที่โคราชนะครับจากโคราชบุรีรัมย์สุรินทร์แล้วก็
ก็ 1,000 กิโลได้มั้ง
ซึ่งแม่น้ำมูลตรงนี้ครับ ปีหนึ่งน้ำท่าประมาณสัก20,000 ล้านน้ำท่วมกับตลิ่งประมาณสัก4.50 เมตรเมื่อปี 65 ใช่ครับ
ปี 65แต่ปี 66ไม่ท่วม
ปี6ไม่ท่วมครับครับ
ครับ เห็นใช่ไหม
10% ครับแล้วก็คงจะไม่ท่วมตามที่ติดนี้นะครับซึ่งขอบเขตเนี้ย
ครับ ครับ ท่านรองที่ดีบอกแล้วนะครับคงจะไม่ท่วมนะครับ
<laughs> เดี๋ยวขอเชิญที่ปลัดศรีสะเกษมาดูนิดนึงครับท่านนายกครับ
หารจัดการน้ำถือเป็น1 ใน 10 วาระของการขับเคลื่อนงานที่สำคัญของจังหวัด โดยจากการศึกษาข้อมูลในท่วมในระยะสั้น เพื่อบรรเทาปัญหาความเดือดร้อนของพี่น้องประชาชนในพื้นที่
ซึ่งเราจะทำได้ตามที่เราคิดไว้หรือไม่เนี่ยก็ต้องมีการศึกษาโครงการ
ของงบประมาณระยะยาวที่บอกต้องเสร็จภายในปี 2569 ที่ลงทุนหมื่นกว่าล้านก็ต้องให้จบนะครับว่าจะทำยังไงและตัวชี้วัดให้ชัดเจนระยะสั้น950 ล้านก็แน่นอนทำได้เลยก็บริหารจัดการกันไปเรื่องการใส่เงินก็เป็นเรื่องหนึ่งนะครับในเรื่องการใส่ใจนะครับที่เราทำงานร่วมกันมากับทั้งฝ่ายรัฐบาลแล้วก็ข้าราชการประจำแล้วก็ ตัวแทนพี่น้องประชาชนสสทุกคนเนี่ย ผมถือว่าการทำงานร่วมกันแล้วมีการใส่ใจให้เข้าใจถึงปัญหาทั้งหมด ถือว่าเป็นเรื่องที่สำคัญนะครับก็ขอขอบคุณทั้งทุกๆภาคส่วนที่ทำให้ปัญหาในปีที่ผ่านมาเนี่ยมันไม่มี ปีนี้ก็อาจจะท้าทายมากยิ่งขึ้นอีกหน่อยนึงเพราะว่าเรื่องของน้ำเนี่ยก็จะมีมากขึ้นอีกหน่อยนึงนะครับเรื่องของการบริหารจัดการน้ำเรื่องการปล่อยน้ำเรื่องการเก็บกักน้ำเนี่ยอีก 2-3 เดือนเนี่ยก็จะเป็นเรื่องใหญ่ที่เราต้องมาช่วยดูกันนะครับผมเองผมก็จะไม่ละเลยผมก็จะเข้าไปที่กรมชลไปดูการบริหารจัดการน้ำเรียลไทม์จริงๆด้วยเหมือนกัน